นี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้กับหลานน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
อยากทราบหลักการในการ Solo Jazz ครับ คือคือคือผมก็จะจะบอกซ้ำอีกทีแล้วกันว่า วิธีการเล่นกับฝึกมันจะคนละอย่างกัน ที่ผมจะพูดทุกอย่างเนี่ยมันคือการเล่น นะเพราะว่า เอ่อ ไอการฝึกต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอ chord tone arpeggio ต่อเนื่องหรือว่า substitution หรือว่าอะไรต่างๆผมก็เคยพยายามฝึกอยู่ แต่ว่ามันเอาไปเล่นไม่ได้ผมก็เลยตัดสินมันว่า คือคือคือเอาไปเล่นเอาไปเล่นได้คือคือก็เล่นจะจุ้งจุ่ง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 จิ้งจกฟังอะไรเงี้ยก็คือก็คือเล่นได้ แต่ว่ามันมันมันไม่สามารถที่จะดึงให้คนเนี่ย นั่งอยู่กับเราได้นึกออกไหมอ่านึกออกไหมเวลาเราไปเล่นแล้วแบบให้คนสนใจเราหรือว่าทำที่สำคัญคือทำให้เราแตกต่างใช่ไหมสมมุติว่าเราไปเล่นดนตรีเงี้ยทำยังไงเขาจ้างเราเงี้ยอ่านึกออกไหมด้วยการแตกต่างอันนี้พูดถึงถ้าเกิดเราไม่ไม่เกี่ยวกับ connection ที่แบบเฮ้ยเนาะคนนี้อาจารย์คนนั้นคนนี้ไม่เกี่ยวนะหมายถึงว่าตัวหนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยแล้วคู่กันเงี้ยเออแล้วเขาจะจ้างใครอะไรเงี้ยคือการฝึกอ่ะมันไม่ช่วยเราตรงนั้นอ่าฉะนั้นผมเลยไม่ได้ไม่ได้คำนึงแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้ฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนฉะนั้นที่ที่ถามผมเนี่ยหลักการการ Solo Jazz เนี่ยมันก็คือวิธีการเล่นไม่ใช่วิธีการฝึก อ่าฉะนั้น หลักการก็เหมือนกับที่ที่ที่ผมตอบน้องไอ้ที่ทวิตเลยก็คือ คลุมเครือ แล้วก็ชัดคลุมเครือแล้วก็ชัดแค่นั้นเองก็คือ mellow ฟังลื่น แค่นั้นเองมันก็ไม่ได้มีอะไรหลักการก็อ่ะพูดเป็น swing feel ก็ได้หลักการหลักๆมันก็เป็นจะเป็น swing feel ไอ้คำว่า swing feel คืออะไร swing feel ก็ ก็คือ อ่ะหลักการง่ายๆคือ swing feel คือคือมันเหมือนกับ มันเหมือนกีตาร์คือกลองอ่ะ มันคือกีตาร์คือกลอง แล้วเราจะเล่น แล้วเราจะเล่นยังไงอ่ะเราจะเล่นสวิงบนกีตาร์ยังไง อ่าอันนี้พูดถึงว่าโซโล่หมายถึงเล่นเราเล่นโน้ตเดียวแบบ อะไรอย่างนี้ถูกไหมไม่ใช่แบบ อย่างนี้ใช่ไหมอ่าแล้วนี่ผมว่าเข้าใจแบบนี้นะ อ่าทีนี้พอพอเราพูดพูดถึงอ่ะโซโล่อ่ะ swing feel swing feel มันก็เหมือนกลองคืออะไรชิง อันนี้คือสวิงแบบคือสวิงมันขึ้นอยู่กับเพลงด้วยนะ เออคือคือมันขึ้นอยู่กับ line melody เพลง melody line melody line melody เพลงด้วยอย่างพูดว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราพูดถึงอ่ะถ้าพูดถึง Satin Doll เนี่ย Cigarette on the waist wakes me over her shoulder she digs me I got my satin doll เนี่ยแต่แต่ มันก็จะเป็นจริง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  จริงจริง จริงจริง จริง เห็นไหมมันจะมีการ accent ตาม ตาม melody line ฉะนั้น เพลงทุกแนวบนโลกนี้ melody line คือหัวใจสำคัญที่สุด melody melody line จะบอกว่าเพลงนั้นเร็วหรือช้าแค่ไหน หน่วงมีมีเขาเรียกว่ามีมีมีวงจร circle หรือว่ามันมีอ่าเขาเรียกว่าก่อนที่จะนับหนึ่งติ๊ก หนึ่งสองติ๊กเนี่ยมันจะมีวงจรของมันไม่เหมือนกัน อ่าฉะนั้นมันจะเลยมันเลยจะเกิดคำว่า lay back หรือต่างๆอะไรต่างๆที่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 ตามมาเนี่ยคืออะไรก็แต่อาจจะมี คำอื่นๆอะไรก็แต่คือมันมาจาก melody line ก่อน อ่าเหมือนก็ออกมาเหมือนกับเหมือนกับสมมติเราฟังอ่ะ Satin Doll แล้วเราเต้นตาม Cigarette holder with me over her shoulder she digs me I can't in that sound อ่ะ อ่ะถ้าเกิดว่าผมเล่นเล่นใน beat นี้แล้วแล้วแล้วเราแล้วเราพูดถึง Autumn Leaf อ่ะ The Autumn Leaf The Autumn Leaf live by my window The autumn leaf เห็นไหมมันจะหม่นแล้วก็มันจะมีความแบบมันจะไม่โยนอ่ะมันจะไม่สวิงสวิงซ้ายขวามันจะไม่แบบมันจะไม่สวิงเหมือนเหมือน Satin Doll Satin Doll มัน ซิกแล้วเจ้าเด็ด วีสวิวีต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 ีมันจะแรดแรดกว่าอ่ามันจะสวิงมันจะแรดแรดกว่า ฉะนั้นเราอ่านพวกนี้แหละคือคือคือตรงนั้นฉะนั้นฉะนั้นอ่าฉะนั้น swing feel เราอ่ะอ่ะพอมา swing feel กีตาร์คืออะไรแล้วก็ มันก็ swing feel อ่ะเราก็เล่น swing feel เลยก็ได้อ่ะ อ่ะสมมติเราเล่นอ่ะเอาเล่นลองโน้ตสักตัวสองสองสามตัวอ่ะอ่ะสมมติว่าพูดถึง Satin Doll นะ อ่ะ Cigarette holder this makes me over her shoulder she digs me I can't that satin doll เนี่ยนะนะอ่ะทีนี้เราถึงอ่ะตึ๊บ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 อ่ะเล่นแบบเล่นบนสเกลง่ายๆบน C เนี่ยที่เราที่เราเข้าใจกันง่ายๆก็ได้เล่นบนแบบ ทางนิ้วแบบง่ายๆเลย อาจจะไม่ต้องอ่ะไม่ต้อง C ไม่ต้องไม่ต้องเป็นสเกลเลยก็ได้แค่แบบแม่งอยู่สามสี่จุดสมมติเราเลิกหนึ่งสองสามสี่เนี่ยอ่ะ อะไรเงี้ยเนี่ย อ่ะสามสี่ตัวเนี่ยจีกะละตะเต อ่าทีนี้ทีนี้มันมันห่างกันใช่ไหมมันเคลียร์ไปทีนี้ก็เล่นให้มันหม่นเล่นให้มันมีให้มันมีลูกที่แบบ ให้มันเป็นแบบให้มันเป็นให้มันเป็นความรู้สึกแบบ คลุมเครือและชัดคลุมเครือแล้วก็ใส่ chromatic คลุมเครือก็ใส่ก็ได้ นะเหมือนเหมือนกับที่ผมบอกไอ้น้องที่ทวิตไปแจ๊สบูแล้วก็ใส่คืออะไรให้คลุมเครือคืออะไรก็สไลด์ chromatic หรือสไลด์ง่ายๆเอาง่ายๆที่เราไอ้นี่ก่อนเอาที่เราแบบเข้าใจง่ายแล้วก็โทนมือขวาใช่ไหม อ่ะเริ่มมา A cigarette holder which makes me over her shoulder she digs me อ่ะเล่นแค่นี้อ่ะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดจะเล่นให้มันดีกว่านี้อ่ะดีกว่านี้ก็คือเล่นให้มันเอาเอา melody line มาขยาย เห็นไหม Cigarette holder which makes me over her shoulder she digs me อ่ะก็เล่นเลย เนี่ยก็มันก็จะฟังดูมันก็ฟังดูเข้าละตาดาบยูโบดูวัม ซับปูดีโดวัมปูปีตาดูดับปูเซปูซาบูโกดีดับเนี่ยแล้วก็เล่นอย่างแค่นี้คือหลักการเนี่ยคือถ้าเรารู้ melody line หรือว่าเราร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลงนั้นจริงร้องเพลงสำคัญมากนะคือคุณจะแบบ get ดนตรี get มากขึ้นอ่ะโดยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราร้องเราเข้าใจร้องอ่ะมันก็คือมันก็คือการขยายความของ melody line แหละหรือหรือคำร้องอะไรก็ cigarette holder which makes me over her shoulder ก็จะ นี่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องดู two five เลยนะว่ามันคีย์อะไรด้วยซ้ำนะเออถ้าเกิดว่าเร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 าแม่น melody line แล้วเราแตกฉาน เอามาเล่นแล้วก็แตกขึ้นไปแต่มันเล่นมัน swing feel เนี่ยนี่คือนี่คือหลักการอ่าหลักการโซโล่ง่ายๆเลย Solo Jazz ซึ่งแจ๊สก็แต่เพลงก็ต่างกันอีก ฉะนั้นฉะนั้นไอ้คำว่าแจ๊สถ้าบอกว่าหลักการ Solo Jazz ปุ๊บแม่งกว้างมากแต่ว่าผม scope ให้ดูในในเขาเรียกว่าแคบให้ดูในในใน Satin Doll อ่าเหมือนเหมือนเหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างตะกี้นั่นคือ Satin Doll กับอ่าไอ้ Autumn Leaves มันก็จะต่างกันใช่ไหมเขาเรียกว่าวงสวิงจะต่างฝึบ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  ฝึบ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 เนี่ย feel ก็ต่างกันแต่ถ้าเกิด Autumn Leaves ดีดาดุมดี มันก็จะวนอีกแบบหนึ่งมันจะไม่เหวี่ยงมาก ปล่อยมาแมวแป๊บหนึ่ง เนี่ยตรงนี้สำคัญสำคัญคือตรงเนี้ยคือผมอยากให้ทุกคนเข้าเข้าใจก่อนว่าการเล่นกับการฝึกหรือว่าการฝึกการเรียนดนตรีหรือว่าการอะไรแต่คือคือการเรียนดนตรีมันก็จะมีเรื่องเรียนแล้วเล่นแล้วก็เรียนเล่นแล้วก็เรียนเรียนเล่นแล้วก็เรียนฝึกอ่ะคือเรียนเรียนฝึกสันทนาการอ่ะหมายถึงว่าก็คือก็ฝึกกล้ามเนื้อหรืออะไรก็อีกเรื่องนึงแต่การถ้าเกิดเราจะไปเพื่อไปเป็น perform perform มันอีกอีกจะอีกแบบนึงอ่ะ อ่ามันจะอีกแบบนึงฉะนั้น บางทีเราเรารับเรารับสื่อคือคือคือทุกคนเป็นเป็นเป็นผู้ใฝ่เรียนเนี่ย มันมันโอเคใช่ไหมมันมันมันดีแหละคือผมก็โอเคผมไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ขัดหรือว่าไม่ได้อะไรแต่ว่าเราต้องแยกแยะให้ออกไม่ใช่แบบโอ้โหทุกอย่างกูก็อยากจะรู้แม่งทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยคือเราต้องแยกให้ออกว่าเราต้องการอะไร เราต้องการเล่นได้หรือเปล่า ถ้าเล่นได้ ก็ต้องพูดถึงเราต้องการเล่นเพลงได้เล่นแจ๊สได้เล่นเพลงแจ๊สได้เราต้องพูดถึงแจ๊สแต่ถ้าเกิดว่าที่ถามว่า อ่ะ Solo Jazz แค่อยาก Solo Jazz ได้เนี่ยก็ไม่ต้องเล่นเพลงแจ๊สก็ได้อ่า เท่านั้นเองแต่ว่า อ่าเนี่ยคือคือคือต้องต้องต้องอาจจะต้องขยายความแบบนึกว่าเข้าใจมันให้ดีว่ามันการเล่นกับการฝึกมันคนละอย่างคนละอย่างกัน มันคล้ายๆกันมันคือเล่นบนกีตาร์เหมือนกันคือคือตุ้งติ่งตุ้งติ่งเหมือนกันแต่ว่าการฝึกมันก็คือก็เดินไปบนนี้แต่ว่าการเล่นคือได้ยิน จะถ่ายทอดยังไงไอ้เหี้ยลูกค้าจะเช็คบิลละทำไงเอ้ยไอ้นี่มาละไอ้นี่มันแบบนี้มา feel นี้ จะเล่นให้มันฟังยังไงหรือมาแบบนี้หรือว่าเล่นกับเพื่อนเอ้ยมือกลองแม่งเป็นแบบนี้มาเฮ้ยมือเบสแม่งเป็นแบบนี้มาเฮ้ยกูจะเอาไงดีวันนี้กีตาร์กูแบบนี้เอาไงดีอันนี้คือการเล่นเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบคนละแบบ แต่ถ้าเกิดการฝึกคือไม่มีไม่มีองค์ประกอบใดๆพวกนี้เลยมันจะแค่แบบ หัวข้อมันคือวันนี้เราจะทำอะไรเราจะไล่สเกลอะไรเราจะ arpeggio อะไรเราจะเล่นฝึกคอร์ดโทนอะไรแค่นั้นเองอ่าแค่นั้นเองมันจะคือมันจะคนละแบบกัน การฝึกมันจะเป็นอันนี้คิดแค่นี้แล้วก็อ่ะ run ไป คิดแค่นี้แล้วก็ run ไป คล้ายๆผมว่าน่าจะคล้ายๆกับไอ้นี่แหละ คล้ายๆกับออกกำลังกายมั้ง ใช่ไหมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราฟิตเนส วันนี้เราเล่นขาเราก็จะเล่นขาอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าเราจะออกกำลังกายคือถ้าเราจะต้องการจะแบบซ้อมวิ่งอ่ะอ่ามันก็วิ่งกับการออกกำลังกายใช่ไหมมันก็น่าจะคนละแบบใช่ไหมวิ่งมันอาจจะต้องมีการสปริงขาอะไรเงี้ยผมไม่ไม่ใช่เป็นนักวิ่งหรอกแต่ว่า น่าจะเป็นลักษณะนั้นอะไรเงี้ยมันจะเป็นเลือกอย่างเดียวว่าวันนี้กูจะต้องแค่ขาอย่างเดียวมันอาจจะต้อง ขยับมือยังไงคือโดยรวมด้วยทำให้เธอวิ่งได้เร็วอะไรลักษณะเนี้ยมันคนละอย่างกับการออกกำลังกายเฉยๆ
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ